มาครับนักเตะคนใหม่ตำนานแมนยูอีกเช่นเคยนะครับเอริกเดอะคิงคันโตนาแลกจิ๊กซอว์800จิ๊กซอว์นะครับ OVR เริ่มต้นให้มาที่108ก็ไม่ได้น้อยเกินไปนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะไปลองกันว่าจะเก่งหรือเปล่าไปครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเกมครับผมก็ขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ถูกกว่าเติมเองนะครับปลอดภัย 100% จดทะเบียนบริษัทตามกฎหมายนะครับเติมง่ายได้ทั้งเพจและก็ไลน์นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมเรื่องเติมเกมเร็วให้ 100% เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop โอเคครับเอริกเดอะคิงคันโตนา train เวลมาเป็นเวล30นะครับพลังงานให้มา4ดาวครึ่งกับท่า skill อีก5ดาวแต้ม skill ผมอัพเป็นโต้กลับนะครับแล้วก็จะมีแต้ม skill เหลืออัพเป็นการยิงซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะ work หรือเปล่านะเพราะว่าคันโตนาร่างนี้อัปเกรดค่าพลังมาก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่เกี่ยวกับฝีเท้านะครับก็ถ้าเราไปลองเล่นแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ work นะครับก็ค่อยเปลี่ยนเป็นตัวทำประตูละกันนะเรามาดูคุณสมบัติครับก็จะมียิงไกลเหนือชั้นยิงไซก้อยมงทรงพลังแล้วก็ playmaker นะครับดูครบเครื่องแต่ว่าน่าเสียดายให้ playmaker มาโยกไม่ได้นะครับเล่นได้แค่ตำแหน่งเดียวก็คือ ST เป็นกองกลางตัวรุกไม่ได้นะครับส่วนเรื่องของ work rate ให้มาก็เป็นสูงปานกลางเรามาดูค่าพลังข้างในครับตัวนี้ speed ต้นครับอยู่ที่156คือจริงๆผมว่ามันน้อยไปหน่อยนะครับเพราะว่ากองหน้าสมัยนี้ก็วิ่ง180 up กันหมดแล้วความเร็วแค่นี้น่าจะเหมาะเล่นตำแหน่งกองกลางตัวรุกมากกว่าแต่ว่าโยกไม่ได้ไงก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับการทำประตูก็เนื่องจากผมไม่ได้อัพแต้ม skill ตัวทำประตูนะครับค่าพลังก็เลยไม่ได้บวกเยอะสักเท่าไหร่แต่แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับไม่ว่าจะการทำประตูเนาะการยิงไกลพลังการยิงการคุมตำแหน่งส่วนเส้นโค้งให้มาที่119นะครับก็เดี๋ยวไปลองปั่นกันว่ามันจะปั่นได้หรือเปล่านะตัวนี้เท้าขวาให้มา5เท้าซ้ายให้มา4นะครับก็เดี๋ยวลองปั่นเท้าซ้ายด้วยส่วนเรื่องการส่งบอลครับค่าพลังก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ว่ามีพลังแฝง playmaker ก็น่าจะหายห่วงนะครับเรามาดูความว่องไวดีกว่าความว่องไวตัวนี้อัปเกรดมาก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ผมคิดว่าก็น่าจะทื่อป่ะตัวนี้ครับเอริกคันโตนาแต่หลังจากที่ผมลองนักเตะทื่อๆใน patch เก่าๆแล้วมาเล่น patch ใหม่เนี่ยมันคล่องแคล่วขึ้นหลายตัวเลยนะครับยกตัวอย่างก็คือพอลสโคที่ผมเพิ่งเล่นไปนะครับ patch เก่าเป็นนักเตะที่ทื่อมากแต่ patch ใหม่มามันคล่องแคล่วขึ้นเยอะก็หวังว่าคันโตนาร่างนี้จะคล่องแคล่วขึ้นนะครับเรื่องการเลี้ยงบอลครับอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงคันโตนาเป็นนักเตะสไตล์หน้าต่ำอยู่แล้วเนาะครองบอลดีท่า skill ก็ให้มา5ดาวแต่ส่วนหลักๆนะครับที่เกี่ยวกับการจบสกอร์ก็คือการโหม่งให้มาที่161เลยนะครับก็ดูดีกว่าค่าพลังการจบสกอร์แบบธรรมดาซะอีกซึ่งมันก็โหม่งดีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับคันโตนาร่างนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหานะครับรวมถึงความแข็งด้วยซึ่งวันนี้ครับเราก็จะไปลองกันเลยในแผน 4-3 Holding นะครับเพราะว่าน่าเสียดายมันโยกเป็นกลางรุกไม่ได้ไงก็เลยเล่นแผนต้นไม้ไม่ได้นะครับทั้งที่มันควรจะเล่นแผนต้นไม้นะผมว่าพวกค่าพลังมันดูไม่ค่อยเหมาะเป็นกองหน้าสักเท่าไหร่แล้วเล่นหน้าเดี่ยวด้วยไม่น่า work เท่าไหร่หรือเปล่าก็เดี๋ยวลองก่อนละกันว่าหน้าเดี่ยวจะ work หรือเปล่านะครับถ้าไม่ work ก็เป็นหน้าคู่ มาครับสำหรับตาแรกของเราเจอกับคุณอะไรอะบาโบเล่เหรอครับมีฟานเพอร์ซี่ตัวใหม่ไปครับตูเล่ขอลองหน่อยดีจ่ายบอลไปให้คันโตนาคันโตนาอยู่ไหนให้มาซาร่าครับนี่ไงคันโตนาคันโตนาได้บอลแล้วก็ขอลองสับมาหนึ่งทีแล้วก็จะปั่นครับแต่ว่าสับไม่พุ่งนะไปครับโมดริชจ่ายมาครับที่ เดอะคิงคันโตนาแล้วก็หลอกมาหนึ่งทีครับนี่ไงโอ้โหมีความเร็วด้วยยังไงครับความเร็วแซงไหมเฮ้ยแซงว่ะมันแซงว่ะเชี่ยเร็วแล้วเนี่ยแล้วก็ยิงมุมแคบเข้าไปยังติดอยู่ซ้ำดีตูเล่ปั่นเข้าไปครับเอ้ายังติดยังไงซ้ำดีซาร่าเข้ามือเดกีอาว่ะไปครับตูเล่ให้มาที่ซาร่าครับ ซาร่าม้วนอยู่จ่ายมาครับที่ตูเล่ครับรอเปิดไกลเลยลูกนี้เอลิกเอ้า อะไรอ่ะ มันทำอะไร มันพุ่งเหลาทำไมอ่ะได้อยู่โมดิตให้มาคันโตนาเอ้าผิดตัวว่ะโอ้โหจ่ายมาก็เสียจังหวะแล้วครับโมดิตให้มาที่คันโตนาคันโตนาจะมาเองจะหลอกปาดมาหนึ่งทีครับคันโตนายังไงเลนเชงนี่ไงเลนเชงมาแต่ว่าได้อยู่มีความแข็งเว้ยหลบมาได้ครับคันโตนาแล้วก็ขอลอง power shot ลูกนี้นี่ไงโอ้โหเอ้านิดเดียวซาร่าให้มา นี่ไงตอกไข่โอ้โหตอกไม่ผ่านว่ะแต่ว่ายังได้อยู่เว้ยไป คันโตนาพลิกบอลมาครับคันโตนารอเพื่อนเติมอยู่แล้วก็แทงมาให้กับลูก้าโมดิตครับพาบอลขึ้นมาโมดิตยังไงคันโตนาเติมหน่อยคันโตนาอยู่ไหนนี่ไงคันโตนาปั่นไกลแม่งเลยปั่นซ้ายเว้ยปั่นซ้ายไกลครับลูกนี้นี่ไงความคมก็มาดิครับดูครับภาพช้าอันนี้เท้าซ้ายนะเนี่ยกดเกือบเต็มหลอดครับไม่เหินเลย มาต่อครับอุ้ยมิโยเคเลสอองลีเมสซี่ว่ะดีแคนไลท์ครับถือว่าเอาเรื่องโยโมดิกจ่ายเข้ากลางมาครับตูเล่ให้มาที่ซาร่าครับซาร่าดึงรออยู่ให้มาที่คันโตนาครับคันโตนาจะเลนเชงมาได้ไหมเอ้ากดผิดท่าว่ะยังได้อยู่คือยังไม่ค่อยถนัดครับไอ้ท่านี้นี่ไงปาดมาแต่ว่ายังติดสตัมครับเปอร์ตี ให้มาครับเดอะคิงคันโตนาหลอกมาหนึ่งทีครับแล้วก็แทงมาก่อนครับที่ซาร่าพาบอลขึ้นมาซาร่ายังไงซาร่าแทงมาลูกนี้คันโตนาจะหลอกมาหนึ่งทีแล้วก็กดขวาเข้าไปครับนี่ไงก็มาดิครับดูครับภาพช้าซาร่านะหาช่องอยู่ครับดึงตัวประกบมา2ตัวแล้วก็จ่ายมาหลอกยิงมาหนึ่งทีแล้วก็กดขวาเข้าไปสบายสบายไปดิครับนูโน่แทงมาครับเอาหลุดยาวเฉยไปดิครับเบลยังไงคาโตน่าเติมหน่อยคาโตน่ารอมงน้องรอมงไหมเนี่ยเปิดมาลูกนี้คาโตน่ามงนี่ไงมาดิครับ 2-0 พูนสวัสดิ์จบสกอร์ได้ครบทุกรูปแบบโมดิตให้มาครับที่ตูเล่ให้มาคาโตน่ายกบอลมาครับเอาแมนเฉยแมนแบบนี้แล้วก็ยิงเองบ้างเลยเบลยิงเข้ามาครับเอายังติดอยู่โถ่เอ้ยไปครับนูโน่ให้มาลูก้าโมดิตมาที่แกเรเบลครับเบลแทงมาก่อนครับที่คันโตน่าดึงรอเบลเติมอยู่เบลเติมแล้วคันโตน่ายกบอลมาครับนี่ไงความแม่นมันเปิดแม่นจริงครับไอตัวนี้แกเรเบลพักบอลแล้วก็คืนมาก่อนครับที่โมดิตให้มาครับเปอร์ตี เอาเปอร์ตีเป็นไรโถ่เอ้ยชิบหายแล้วไอ้เปอร์ตีกูเป็นไรวะน่ะมันเมายาเหรอ เมสซี่ ใจเย็นนะ ใจเย็นนะเมสซี่จะล็อกหรือเปล่าเปิดมาครับลูกนี้แต่ว่าก็ไม่มีใครนะครับตูเล่จ่ายเข้ากลางมาที่เปอร์ตี เปิดตีครับพาบอลมาเองก่อนเปิดตียังไงเปิดตีจ่ายมาก่อนครับที่ซาร่าซาร่าดึงรออยู่ซาร่าเปิดมาครับลูกนี้เอริกคันโตหน้าหม่งได้ไหมเข้ามือเดกยาวะ โอเคครับเรามาต่อกันใน Manager นะโอ้โห ยูเซบิโอว่ะมาตึงเลยคือตอนนี้ผมยังเล่นหน้าเดียวอยู่นะครับยังเป็นแผน 4-3 Holding อยู่เพราะว่าคานโตน่ามันก็เล่นได้เหมือนกันนะหน้าเดียวครับยังไม่มีปัญหา ไปครับโมดิตให้มาแล้วก็ยิงไกลแม่งเลยละกันครับเอ้า อะไรวะน่ะ ถ้ายิงแปลกประหลาดแต่ว่าเข้าเฉยเลยตูเล่มึงจะเก่งเกินไปแล้วดีมาโก้ครับทุ่มมาลูกนี้ให้กับโยคิเลสโยคิเลสให้มาที่ดีมาโก้ดีมาโก้เจอกับวอลเกอร์ครับยังไงดีมาโก้ล็อกมาแล้วก็เปิดเข้ามาครับลูกนี้ได้หม่งด้วยแล้วก็เรียบร้อยไปเนี่ยโอ้โหเกือบโดนไปครับโมดิตให้มาเกเรเบลขึ้นมาที่คันโตนาโอ้โหแล้วคันโตนาแทงบอลครับลูกนี้หลุดเลยเกเรเบลมีความเร็วอยู่แล้วยาวๆยาวๆกดซ้ายกดซ้ายไปเนี่ยยิงดีน้องกดซ้ายเข้าไปครับซาบายซาบายครับผมได้แอสซิสต์ด้วยคันโตนาไปครับซาร่าเก็บบอลซาร่ามงชงมาครับแล้วก็ยังไงทำชิ่งกันอยู่ให้มาที่ตูเล่ตูเล่ม้วนมาครับจ่ายคืนมาที่วอลเกอร์วอลเกอร์แทงเลยน้องโอ้โหสวยงามจัดแล้วก็แทงมายังไงคันโตนายิงดิโอ้โหแม่งมึงยิงช้าเกินไปจับบอลไม่ค่อยดีครับจับบอลแล้วไปเข้าทางสตัมป์ไปครับนูโน่ให้มาที่เปอร์ตีจ่ายคืนมาครับที่นูโน่ นูโน่ยังไงนูโน่เข้ากลางมาก่อนครับโมดิตโมดิตช่องนั้นน่ะแทงเลยสวยสวยดิยังไงคันโตนาเอาเกเรเบลมันยืนล้ำหน้าไปจังหวะเมื่อกี้นี้ครับตัวยังได้อยู่เกเรเบลเปิดไปหาคันโตนาเลยน้องเปิดมาครับลูกนี้แต่ว่าไม่ดีเท่าไหร่ครับเข้ามือเดกามิลินให้มาครับที่เซดินซีดานซีดานแทงมาครับลูกนี้ชไนเดอร์ชไนเดอร์นี่มันตัว bug นะครับตัว bug Manager เปิดมาครับนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเอ้ามิลินมงอะไรของมันวะน่ะโมดิตให้มาครับที่คันโตนาแรงยังเหลือๆเลยนะครับคันโตนาเปิดตีให้มาครับที่ตูเล่ดูคันโตนาดิเห็นปะมันยืนเป็นหน้าต่ำครับน่าเสียดายนะที่ไม่มีตำแหน่งกองกลางตัวรุกยิงไกลหรือเปล่าไม่ยิงไกลว่ะซาร่าซาร่ายังไงจ่ายมาเปิดตียิงไกลแม่งเลยละกันครับยังติดมัลดินี่อยู่สโคพาม้วนอยู่ครับสโคคืนมาที่มิลินครับให้มาที่ยูเซ ยูเซเจอกับโมดิตนะครับโมดิตแรงเราแบบหลอดแดงแล้วอ่ะมันไม่ไหวแล้วครับเปิดมาลูกนี้แต่ว่าเด็กยาอย่าพลาดโอเคน้องชาย เปิดมาอีกรอบหนึ่งมุ่งเคลียร์แล้วก็ยังไงจะโดนซ้ำสโคยิงมาครับเรียบร้อยเลยแม่งเอ้ยโอเคครับก็จบตาไปแล้วนะครับชนะไปได้เรามาดูเรตติ้งครับของคันโตนาอยู่ที่ 7.8 นะครับก็ทำไปได้1แอสซิสต์กับการจ่ายบอลจ่ายไป 6 ครั้งนะครับสำเร็จ 6 ครั้งเลยก็ถือว่า 100% นะจ่ายบอลได้ดีมากๆเรามาเปลี่ยนแผนกันสักหน่อยครับอยากลองหน้าคู่บ้างนะว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับก็เป็นแผน 4-1-2-1-2 narrow แล้วกันนะครับ แผนนี้โอเคครับคันโตนาเล่นเป็นตำแหน่งกองหน้านะครับคู่กับแกเรเบลแล้วกันแล้วก็กองกลางตัวรุกเอาริคาโดกาก้าครับลงมา แล้วก็เปลี่ยนมาดินี่ครับเปลี่ยนกับนูโน่เมเดสก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อและสำหรับตานี้เจอกับคุณนนท์นะครับมีเปเล่กับอาร์ไนเป็นคู่หน้ากาก้าจ่ายมาครับที่วอลเกอร์ครับตอนนี้กาก้าทำชิ่งอยู่กับวอลเกอร์วอลเกอร์ยังไงจะหาโอกาสเปิดเองหรือเปล่าวอลเกอร์ยังม้วนอยู่ยังไม่มีเพื่อนเติมเติมมาแล้วเปิดตีเปิดตีอย่ายิงเองนะเว้ยเปิดตีมันชอบยิงเองครับตูเล่ให้มาครับเอาหลุดเฉยครับตัวหน้าโอ้โห การหาพื้นที่ว่ะ เอาเรื่องมาดูครับภาพช้า ผมว่าเราต้องชมเกเรเบลด้วยนะครับ มันดึงตัวประกบไป 2 ตัวเลยอ่ะคานโตน่าก็เลยโล่งครับ เบลยังไง เบลฝากเพื่อนมาก่อนครับที่กาก้า กาก้าครับพาบอลขึ้นมาแล้วก็แทงมาที่ตูเล่ ตูเล่ครับพาบอลขึ้นมาเอง ตูเล่ล็อกก่อนไหมแล้วก็เปิดมาสวยจัดลูกนี้แต่ว่าเข้ามือชไมเคิลเบลให้มาที่คันโตน่า คันโตน่าคืนมาครับที่กาก้าครับ กาก้ายังไง กาก้าแทงมาสวยจัดลูกนี้ ตูเล่ปาดมาดิ ปาดมาแต่ว่าลึกไปอีกแล้วว่ะโอ้โห เข้ามือประตู โมดิชยังไงจ่ายเข้ากลางมาตูเล่ ตูเล่ให้มาที่คันโตน่าครับลูกนี้สวยงามจัด คันโตน่าพลิกเข้าในดิน้อง ล็อกดิ โอ้โห ได้อยู่ แล้วก็ยิงแม่งเลยละกัน เอ้า ได้แอสซิสเฉยเลยอ่ะ คือตอนแรกเนี่ยผมกะให้มันแบบว่าล็อกตัดเข้าในแล้วก็ปาดยิงนะ แต่ว่ามันแอสซิสซะงั้น จ่ายมาครับ เอาสวยดิ สวยดิครับ ไปเลย กาก้า ยังไง กาก้า ฝากเพื่อนไปก่อนไหมมึงแรงหมดแล้วนะเว้ย จ่ายมาที่โมดิช โมดิชครับ ให้มาที่เปอร์ตี เปอร์ตีแทงมาครับ แกเรเบล ตัวเสียบแต่ว่ายังเข้าทางอยู่คาโตน่า คาโตน่ายังไง คาโตน่าจะเปิดหรือเปล่ารถจะยิงเองครับ โอ้โห มันเล่นช้าไปหน่อยว่ะจังหวะนี้ โอเคครับ ก็จบตาไปแล้วชนะไปได้นะครับ 2-0 ก็ทำเป็น 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์นะ เรตติ้งครับ 9.1 เยอะสุดในทีมแล้ว แต่ผมอยากให้โฟกัสตรงนี้ครับ จ่ายบอล 3 ครั้งสำเร็จ 3 ครั้งเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ผมเล่น Manager มา คาโตน่าจ่ายไม่มีพลาดเลย 100% เกือบทุกตาเลยนะครับ โอเคครับกำลังใจที่ผมได้ไปลองเล่นมาแล้วสำหรับเอริกเดอะคิงคันโตน่านะครับ ก็บอกได้เลยว่าการ์ดเท่ไม่พอยังเก่งด้วยทั้งใน Head to Head และก็ Manager นะ เก่งทั้ง 2 โหมดเลย ซึ่งเรื่องของแต้มสกิลครับ ผมแอบเป็นกังวลอยู่ในตอนแรกว่าอาเปโตกลับว่ามันจะ work หรือเปล่า แต่พอไปเล่นจริงใน Head to Head ครับ มันวิ่งได้เร็วใช้ได้เลย สามารถวิ่งฉีกเซนเตอร์ได้แบบสบายๆนะครับ ไม่ได้เป็นปัญหา ส่วนเรื่องของความว่องไวครับ ที่ตอนแรกผมก็คิดว่ามันจะทื่อๆใช่ไหม แต่ว่าร่างนี้ครับอัปเกรดมาคล่องแคล่วขึ้นนิดหน่อย แต่ถ้าพูดตรงๆนะครับ มันก็ยังทื่ออยู่ แต่ว่าดีกว่าร่างเก่าไง ร่างนี้มันคล่องแคล่วขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบเล่นนักเตะสายพลิ้วสายคล่องแคล่วคาโตน่าร่างนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดี สามารถใช้งานได้ ส่วนเรื่องการเลี้ยงบอลครับ การครองบอลก็เป็นจุดเด่นเลยนะ มันครองบอลดีมากครับ ถ้าสกิลก็ 5 ดาว เสียบอลก็ยาก ความแข็งก็มี เบียดพิงบอลได้ พักบอลก็ได้ แถมทำเกมได้ด้วย จ่ายบอลโคตรโหด จริงๆ มันจ่ายได้แม่นมาก เหมือนจับวางเลย ไม่ได้แพ้กองกลางเลยครับ เรื่องการจ่ายบอลของคันโตน่าส่วนหนึ่งเลยเพราะว่ามีพลังแฝง playmaker ด้วยแหละ แล้วก็ข้อดีอย่างสุดท้ายครับ แน่นอนจะเป็นเรื่องอะไรไม่ได้ นอกจากการยิงประตูครับ การทำประตู ยิงคมหมดเลย จบสกอร์ได้ครบทุกรูปแบบครับ แล้วก็หาช่องได้ดีมาก คือมันจะไม่ใช่นักเตะสไตล์วิ่งทำทางนะครับ มันจะเป็นสไตล์หาพื้นที่มากกว่า ต้องใช้คำว่าหาพื้นที่ได้ดีมากๆครับคันโตน่าตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ ผมบ่นมาเยอะมากแล้วในคลิปนี้ก็คือมันโยกไม่ได้นี่แหละ เป็นตำแหน่งกองกลางตัวรุก ถ้ามันโยกได้นะ เก่งกว่านี้มากๆครับ บอกเลย แต่ถ้าถามว่าเล่นหน้าเดียวเนี่ย มันเป็นปัญหาไหม ก็ไม่ได้เป็นปัญหานะ ผมว่าใช้งานได้เลย หน้าคู่ก็ได้ หน้าเดี่ยวก็ได้ แต่ว่าถ้าคุณเล่นหน้าเดี่ยวนะครับ แนะนำเป็นแผนที่มันมีปีกเนาะ แล้วก็ปีกเนี่ยควรเป็นปีกกึ่งกองหน้านะครับ ซึ่งเรื่องจบสกอร์นะครับที่คันโตน่ายิงได้ดีที่สุดแล้ว ก็คือการโหม่งทำประตูโคตรคมครับ ส่วนหนึ่งเลยก็เพราะว่ามันกระโดดสูงนะ แล้วมันก็มีความแข็ง เวลาเบียดแย่งโหม่งกลางอากาศเนี่ยกองหลังครับ มันมักจะเบียดสู้คานโตน่าไม่ได้นะ ก็จะเป็นความเกรียนของคันโตน่านะครับ ก็จบสกอร์ได้ครบทุกรูปแบบแหละตัวนี้ ข้อเสียครับ อย่างเดียวเลยก็คือมันโยกไม่ได้ ถ้ามันโยกได้นะเป็นตำแหน่งกองกลางตัวรุกบ่นไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่มันน่าเสียดายจริงๆนะพูดตามตรง ซึ่งโดยรวมผมก็คิดว่าโอเคครับ เก่งคุ้มค่าแลกแต้มครับ800จิ๊กซอว์ส่วนราคาในตลาดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเอ้ามันไม่มีคนตั้งซื้อเหรอวะ 1,800 ล้านครับถามว่าแพงไหมยังแพงอยู่ ถ้าคุณรอซื้อนะครับ รอวันพุธพฤหัสก็ได้ รีกิจใหม่เข้ามาครับ คันโตนาตัวนี้น่าจะเหลือสัก1,200 1,300นะ คือราคามันก็ไม่ได้แพงด้วย อันนี้ขนาดเข้ามาวันแรกนะครับ แค่1,800เอง ก็รอราคาตกก่อนก็ได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้แหละสำหรับใครที่ชอบครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับใครที่เล่นแล้วก็สามารถมาแชร์กันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ